จากเพจ Facebook คุณภักดีพล อภิญญานกุล ซึ่งเขียนไว้ดีมาก อยากจะนำมาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับฟังนะคะ ท่านเขียนไว้ว่า เรื่องนี้เขียนไว้เมื่อปีที่แล้ว ยังสะท้อนให้เห็นถึงความบกพร่องต่อการเรียนรู้ในชาติตนเองของคนไทยได้ดี ปี 2540 ไทยเกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง ค่าเงินบาทร่วงหล่นฮวบฮาบ มีเศรษฐีหลายคนจนลงพริบตาแค่ข้ามคืน และมีเศรษฐีบางคนรวยขึ้นหลายพันล้านพริบตาในชั่วข้ามวัน เวลานั้นไทยเกิดปัญหาวิกฤตการณ์เศรษฐกิจฟองสบู่ ต้องลดค่าเงินบาท แต่ยังไม่มีปัญหาวิกฤตการณ์ทางการเมือง เรื่องการแบ่งสีแบ่งข้างแทบทุกวันนี้ ถัดมาในปี 2541 ดร.อูเว่ วิศวกรหนุ่มชาวเยอรมัน เพื่อนของน้องสาว ได้มาเมืองไทย สิ่งที่เขาอยากไปในเวลาอันน้อยนิดที่มีก็คือ พระที่นั่งวิมานเมฆ พระที่นั่งวิมานเมฆเป็นสถาปัตยกรรมมรดกของแผ่นดินสยาม ชาวต่างชาติชอบมาเที่ยวชม เพื่อร่วมรับรู้ถึงความภูมิใจภายใต้รอยยิ้มของคนไทย มานั่งคิดๆดูแล้วก็แปลกใจ คนไทยจำนวนมากเมื่อไปเมืองนอก ปลื้มอกปลื้มใจที่เห็นประเทศเหล่านั้นยังอนุรักษ์สถานที่เก่าแก่โบราณ พอกลับมาก็คุยเล่าให้เพื่อนๆในประเทศฟัง แต่ครั้นพอเป็นสถานที่เก่าแก่ของประเทศตนเอง หัวใจอนุรักษ์แบบเอามือกุมอก แสดงความปลื้มยินดี ก็ไม่มีปรากฏออกมาให้เห็น พระที่นั่งวิมานเมฆสร้างในเขตพระราชวังดุสิต ทำด้วยไม้สักทองที่ใหญ่ที่สุดในโลก ภายในประกอบด้วยเครื่องใช้ เครื่องเรือน และของที่ระลึกจากอาคันตุกะในรัชกาลที่ 5 วันนั้น ดร.อูเว่ไปไม่ทันรอบที่ทางพระที่นั่งจัดเจ้าหน้าที่เป็นไกด์ไว้บรรยาย ระหว่างการพาเดินชม มีเป็นรอบๆ การรอรอบถัดไปก็อีก 2-3 ชั่วโมง ด้วยเหตุที่มีเวลาน้อย ดร.อูเว่จึงขอเดินชมเองในระยะสั้นๆ เมื่อถึงห้องที่มีภาพถ่ายบนผนัง มีภาพของรัชกาลที่ 5 ทรงนั่งคู่อยู่กับกษัตริย์ต่างชาติองค์หนึ่ง ดร.อูเว่หันมาถามว่า อยู่รู้ไหมว่าคนข้างๆคือใคร ผมส่ายหน้า ดร.อูเว่จึงบอกว่า เขาคือพระเจ้าชานิโคลัสที่2ของรัสเซีย ดร.อูเว่ถามว่า รู้ไหม ทำไมกษัตริย์รัชกาลที่ 5 ของไทย จึงไปพบปะกษัตริย์รัสเซีย ผมส่ายหน้าอีกครั้ง ดร.อูเว่กล่าวว่า เพราะกษัตริย์ของไทยต้องการสื่อสารไปยังประเทศยุโรปอื่นๆว่า มีสหายเป็นประเทศมหาอำนาจหนึ่ง เป็นการบอกให้รู้ว่า ไทยจะไม่โดดเดี่ยวจากการที่จะถูกชาติยุโรปเข้ามารังแก และรู้ไหม รัชกาลที่ 5 ยังเสด็จไปเยอรมันด้วย ผมก็ส่ายหน้าเป็นครั้งที่ 3 ขณะนั้นมีคนไทยกลุ่มเล็กๆที่เข้ามาเดินชมแบบไม่มีไกด์หรือเจ้าหน้าที่มาบรรยาย พวกเขาฟังภาษาอังกฤษออกจึงเดินเข้ามาอยู่ด้านหลังใกล้ๆ ดร.อูเว่พูดต่อว่า คิงจุลจอมเกล้าของไทยไปรักษาพระวรกายแบบสปาบำบัดณนครบาชฮอมบัวที่เยอรมัน ตามคำแนะนำของแพทย์ส่วนพระองค์ซึ่งเป็นแพทย์ชาวต่างชาติ คิงจุลจอมเกล้ายังได้เข้าพบกับบิสมาร์กอีกด้วย ออตโต ฟอน บิสมาร์กคือรัฐบุรุษทรงอิทธิพลมากในยุคนั้นของเยอรมัน บิสมาร์กเป็นผู้รวมแคว้นต่างๆของชาวบรัสเซียเข้ารวมกันเป็นชาติ กลายเป็นประเทศเยอรมันขึ้นมา ดำรงตำแหน่งเป็นนายกคนแรก เมื่อเดินมาถึงห้องที่มีภาพสงครามโลกครั้งที่1และ2 ดร.อูเว่ได้ถามขึ้นมาอีกครั้งว่า ทำไมประเทศไทยไม่กลายเป็นผู้แพ้สงครามโลกในครั้งที่2 ผมยังส่ายหน้าเป็นครั้งที่4 ส่ายหน้าเสร็จ ผมก็มองหน้าดร.อูเว่ด้วยความชื่นชมที่ดร.อูเว่ยังหนุ่ม รุ่นราวคราวเดียวกับผม ทำไมถึงรู้เรื่องอะไรมากมาย จากนั้นผมก็ก้มหน้า ละอายใจที่ตัวเองเป็นคนไทย ทำไมไม่รู้เรื่องบ้านเมืองของตนเอง ดร.อูเว่กล่าวว่า ต้องเรียกว่าสงครามอักษะ เพราะรัฐบาลไทยเลือกอยู่ฝ่ายอักษะ โดยมีเยอรมัน อิตาลี และญี่ปุ่นเป็นแกนนำ รัฐบาลไทยได้ร่วมมือกับญี่ปุ่นในภูมิภาคนี้ แต่ที่ไทยรอดมาได้ ไม่ใช่แค่คณะกลุ่มคนที่เรียกว่าเสรีไทยเพียงประการเดียวที่ไปเจรจาต่อรอง ถ้าไม่มีสัมพันธไมตรีเดิมให้รู้สึกถึงความประทับใจต่อประเทศไทยในอดีต จะเจรจายังไงก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงการถูกปรับให้แพ้ได้ ที่ฝ่ายสัมพันธมิตรยอมรับให้ไทยพ้นจากประเทศผู้พ่ายแพ้สงคราม เพราะมิตรไมตรีของการเยือนต่างประเทศในอดีตของกษัตริย์ไทย ของทูตไทย ซึ่งมีมาช้านาน สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้สร้างไมตรีขึ้นในหลายๆประเทศของยุโรป ซึ่งฝ่ายสัมพันธมิตรนั้นมีอังกฤษ สหรัฐ โซเวียต จีน เป็นแกนหลัก ไทยในอดีตก็ได้ส่งทูตเดินทางไปเชื่อมไมตรีทุกประเทศเหล่านี้ ดร.อูเว่ได้ ถามขึ้นมาว่า พวกคุณรู้ประวัติศาสตร์ชาติตนเองแค่ไหน ผมส่ายหน้าเป็นครั้งที่5แล้ว ผมไม่กล้าหันไปดูกลุ่มคนไทยเล็กๆ 4-5 คนข้างหลัง ที่เดินตามมาว่าพวกเขาจะขำความไม่รู้ของผมไหม ดร.อูเว่กล่าวว่า ทำไมคนไทยไม่เรียนรู้ จดจำประวัติศาสตร์ ในขณะที่คนเยอรมันถูกสอนให้จดจำประวัติศาสตร์ เพราะถ้ารู้และจำมันได้ จะไม่ทำให้เราต้องทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า อีกทั้งมันคือรากฐานของการพัฒนาชาติต่อไป ดร.อูเว่หันมองเครื่องเรือนที่นำมาแสดงไว้รอบๆห้อง ก่อนจะกล่าวความรู้สึกของตนเองให้ฟังว่า หลังจากเยอรมันพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่สอง ชาติเยอรมันถูกแบ่งเป็นสองประเทศคือ เยอรมันตะวันตกกับเยอรมันตะวันออก โดยอุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกัน จึงมีการก่อสร้างกำแพงเบอร์ลิน ขวางกั้นพวกเราเอาไว้ 28 ปีที่กำแพงเบอร์ลินกั้นญาติพี่น้อง พ่อแม่ ให้อยู่คนละแดนบนแผ่นดินเดียวกัน ใครข้ามมาอีกฝั่งจะถูกยิงทันที ต่อมามีความพยายามที่จะรวมเยอรมันตะวันตกกับเยอรมันตะวันออกให้กลายเป็นเยอรมันเดียว ดุจดังอดีตที่ผ่านมา ก่อนที่จะถึงวันทุบกำแพงเบอร์ลิน คนเยอรมันตะวันตกส่วนมากยังรู้สึกลังเลกับการตัดสินใจในครั้งนี้ เพราะเศรษฐกิจความเป็นอยู่ของชาวเยอรมันตะวันตกกำลังดีวันดีขึ้น ประเทศก้าวหน้าไปอย่างมาก คนเยอรมันตะวันตกกล่าวว่าถ้าทุบกำแพงแล้วรวมกันเข้ามา เยอรมันตะวันออกจะเป็นภาระของคนทั้งประเทศ ในที่สุด ชาวเยอรมันตะวันตกและรัฐบาลก็ยอมอุ้มภาระนี้ ไม่ว่าจะยากนักหนา ล้มเหลวและเหนื่อยล้าเพียงใด แต่เพราะสิ่งที่อยู่ในหัวใจคนเยอรมันก็คือ เพราะเราเป็นญาติเดียวกัน ต้องพร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกัน แต่นั้นคือความทรงจำในอดีตที่ทำให้ผมเริ่มต้นสนใจประวัติศาสตร์ ความทรงจำนี้ผุดขึ้นมาท่ามกลางประวัติศาสตร์ไทย ซึ่งกลายเป็นสิ่งไร้ค่าในสายตา คนรุ่นใหม่